สวัสดีครับ ผมสตีฟ จ็อบส์ วันนี้เรามีนวัตกรรมใหม่มานำเสนอ พวกเราเรียกมันว่า iSit
หันหน้ากลับมา
เป็นจักรยานอนาคตที่จะช่วยให้คุณไม่เมื่อยอีกต่อไป เพราะคุณไม่ต้องปั่นก็ถึงจุดหมายได้ เรามาฟังความคิดเห็นจากผู้ใช้ทางบ้านกันนะครับ
โอ้ไม่เหนื่อยเลยฮะ เฮ้ย หลงทางแล้วทำไงดี
ไม่ต้องห่วงหากคุณเจอปัญหานี้ เพราะ iSit มาพร้อมกับฟังก์ชัน iFi ไม่ว่าคุณจะไปไหน เราพาคุณไปได้ทุกที่
เฮ้ยอยู่ไหนนะเนี่ยได้ยังไงได้ยังไงได้ยังไงเนี่ย
เรามาดูวิธีการใช้กันนะครับ สวัสดีค่ะ พบกับนัชชาลูกสาวพี่บ๊อบ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ฟังก์ชัน iFi กันนะคะ ดูปากนัชชานะคะ กินข้าวแล้วไหม อีกครั้งนะคะ กินข้าวแล้วไหม ดีๆดิ ไฟ อยู่ไหนแล้ว อีกครั้งนะคะ iFi อยู่ไหนแล้ว
ไอ้ฝ้ายอยู่ไหนเดียว
หากคุณต้องการความเร็ว iBar อีกหนึ่งนวัตกรรมที่จะทำให้คุณไปถึงที่หมายได้เร็วดังใจคิด
เฮ้ยไม่รีบไปไหนวะกูเหนื่อยว่ะ
เท่านี้ยังไม่พอ เรายังมีระบบนิรภัยที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ยืนยันตัวผู้ใช้งาน ป้องกันการโจรกรรม เพื่อให้คุณใช้งานได้อย่างสบายใจ เราเรียกระบบนิรภัยนี้ว่า
มือซ้าย
i bar
โอเค
ค้างแป๊บนึง
ค้างไว้ค้าง
เราลาก
อืม
เอ๊ะทำไมไม่ติดอ่ะ นี่รถไฟ อุ้ย สุดยอด
ทั้งหมดนี้ คุณจะพบได้ที่งาน กิจกรรมคุณภาพอปตสองห้าห้าแปด วุบ สวัสดีครับ
ค้างก่อน ค้างค้าง